สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับของลาวพัฒนานะครับ มาชมผลออกนะครับวันที่ 2 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ผลออกนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับ นำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ผลออก 234 409 ครับ 234 409 เลขล่างนะครับ ที่เล่นกันที่ฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับ เขาใช้หลักแสนและก็หลักหมื่นนะครับ ผลออก 23 ครับ คือชุดนี้นะครับ 23 ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ออก 44 ส่วน 3 ตัวนะครับ ออก 409 นะครับ 2 ตัวก็ 09 นะครับ ส่วนแนวทางที่ผมลงให้นะครับ ชุดวิน 60128 นะครับ มันก็เข้าเลข 0 นะครับ แต่ว่าเสียดายนะครับ เลข 6 ผมเน้นในที่เลข 6 นะครับ มันก็กลับหัวเป็น 9 ก็เลยไม่ได้จับเนาะนะครับ ไม่ได้จับที่ 60 นะครับ ผมจับเลขเด่นมาด้วยกัน แล้วก็จับที่ 61 แล้วก็ 68 นะครับ ก็แนวทางก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าท่านใดนะครับที่ติดตามแนวทางของผมนะ ท่านจะทราบดีนะครับ เพราะว่าผมเน้นให้ 6 นะครับ ผมก็จะบอกระวัง 9 นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเนาะของผมก็คือว่าหลุดนะครับ แต่ว่าพูดตามตัวเน้นแล้วนะครับ แนวทางก็หลุด หากว่าใครกลับหัวเลข 6 เป็นเลข 9 <coughs> ไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางหลุดเนาะนะครับ ผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าใครกลับหัวก็มีลุ้นนะครับ แต่ว่าผมเน้นไปที่เลข 6 นะครับ ซึ่งเลข 6 มันหลุดนะครับ มาตามกันต่อนะครับ สำหรับวันที่ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ น่าจะเป็นวันที่ 5 เนาะ นะครับ นี่ผมคำนวณตัวเลขลืมวัน <laughs> ครับแนวทางนะครับ ก็ พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ แล้วก็มาดูนะครับวันที่ 5 เนาะวันจันทร์ กับวันที่ 5 เดือน 5 2568 นะครับ 2568 กับแนวทางนะครับลาวพัฒนา กับแนวทางลาวพัฒนา ก็มาตามกันนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับแนวทางเนาะก็ซึ่งมันก็ <coughs> ตัวที่ ก็เรียกว่าอะไรหลักพันกับหลักร้อยนะครับก็หลุดมาหลายรอบแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับก่อนหน้านี้ก็ไปเข้าฝั่งลาวหมดนะครับก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นเนาะ ก็ไปเข้าที่ฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงกันเยอะนะครับสองวัน พอมาวัน ที่ 2นะครับคนหลุดเลยนะครับ ก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ ตัวเล็กไปไหมสมาชิกเห็นกันป่ะ กับลาวพัฒนาชุดวินนะครับวันนี้ผมให้ที่ 2 3 8 6 9นะครับ2 3 8 6 9นะครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 8 กับ 6 ให้ที่ 8 กับ 6 นะครับ ส่วนชุดวิน ก็ตามนี้เลยนะครับ 5 ตัว ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็ตำแหน่งเดิมนะครับ สำหรับแนวทางของผมก็คือเลข 8 กับเลข 8 ก็เจาะให้วันนี้เจาะให้ 4 ชุดนะครับ 4 ชุด ก็จับทั้งหมดในวินเลยนะครับ ไล่จากเลข 8 นะครับ เน้นไปที่เลข 8 ก็มี 28 กับ 28 38 68 แล้วก็ 98 89 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ 3 ชุดนะครับ ก็จะเป็น 168 198 แล้วก็ 683 กับ 683 หรือว่าท่านใดต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ จับเอาในชุดวินเลย อย่าง 6 ผมไม่ได้จับนะครับ ท่านก็จับ 62 63 69 นะครับ ซึ่งผมจับไว้แล้ว 68 หรือว่าจับทั้งหมดก็ 6 62 63 68 69 นะครับ <coughs> ถ้าเป็นเลข 6 นะครับ ส่วนผมตัวที่ผมจับ ผมจับตัวที่ตัวเน้นนะครับ ก็คือเลข 8 ก็จะได้ 82 83 28 38 68 แล้วก็ 98 นะครับ 3 ชุด 3 ตัว 3 ชุดนะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ 2 ชุดนะครับ เน้นให้ 2 ชุด ผมชอบชุดนี้นะครับ 38 กับ 98 กับ 38 กับ 98 ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมก็เน้นให้ ตัวเน้นให้ชุดเดียวนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ส่วนชุดรองก็ 683 ส่วนชุดรองผมติ๊กให้แล้วกันเนาะ คือชุดนี้นะครับ ถ้าใครกลัวเลข 6 เข้าก็จับที่ 168 68 ผมก็มีแล้วตัวที่ผมไม่ได้จับ หรือต้องการเพิ่มเติมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลผมจับให้ชุดเดียวนะครับ คือจับตัวเน้น หรือท่านจะเล่น 2 ก็ได้ ก็คือ 88 แล้วก็ 66 ถ้าเล่น 66 ก็ระวัง 99 นะครับ <coughs> เลข 6 กับเลข 9 ครับ ก็มีแค่นี้เนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 5 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับ ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ